สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ 22 มกราคม 2568 ช่องปอนด์ บ้านยูทูป นำ3เรื่องสำคัญสำคัญมาบอกพี่น้องอสม ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ เรื่องที่ 1 มีพี่น้องอสมถามเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่น เพื่ออสมอสส ถามมาว่า หลักเกณฑ์อะไรบ้างที่ทางธกสยังไม่ได้แจ้งเพิ่มเติมมา วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังครับ ก่อนหน้านี้ทางธกส แจ้งหลักเกณฑ์มาแล้ว 8 ข้อ คิดว่าพี่น้องอสมทราบไปแล้วนะครับ แต่รายละเอียดอีกหลายข้อที่ทางธกสยังไม่แจ้งออกมา ก็คาดว่า จะมีดังต่อไปนี้ครับ เพราะว่าที่ใช้คำว่าคาดว่า เพราะว่า เรื่องหลักๆที่ยังไม่แจ้งก็มีอยู่ ส่วนเรื่องนอกจากเรื่องหลักๆ นี้ยังมีเรื่องอื่นอีกไหม ที่เขาจะแจ้งเกี่ยวกับสินเชื่อเงินด่วน 10 หมื่นเพื่ออสมสสนั้น ที่เขาจะแจ้งรายละเอียดอีกนั้น นอกจากนี้มันยังจะมีอีกไหมก็จึงใช้คำว่าคาดว่านะครับ เอาละครับ ที่เขายังไม่ได้แจ้งเพิ่มเติมมานะครับ ก็คือวันเดือนปีที่เปิดให้กู้ ที่เขาแจ้งมา ก่อนหน้านี้เขาแจ้งเฉพาะว่า ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 อันนั้นประมาณ แต่ยังไม่ได้ระบุวันที่เลยว่าวันที่เท่าไหร่ ที่เปิดให้กู้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาน่าจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมาไวๆนี้ก็คือ วันเดือนปีที่เริ่มขอกู้ได้วันที่เท่าไหร่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ อันนี้อันที่ 1 ที่เขาจะแจ้งเพิ่มเติมไวๆนี้ครับ อันที่ 2 หักจากบัญชีที่รับเงินค่าบริการน่ะหักหนี้เนี่ยถ้ากู้ได้ 100,000 นี่จะหักเดือนละเท่าไหร่ อันนี้ยังเขาจะต้องแจ้งอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ ว่าเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็หักกี่เดือนจึงจะหมดหนี้ เขาจะหักทั้งต้นทั้งดอกนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ยังไม่ทราบคือหักเดือนละเท่าไหร่หักกี่เดือนจึงจะหมดหนี้อันประเด็นที่ 2 ประเด็นที่ 3 ครับ เอกสาร สำหรับผู้กู้จะยื่นเอกสารอะไรบ้าง ผู้ค้ำประกันจะยื่นเอกสารอะไรบ้าง อันนี้ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียด แล้วก็อันอื่นๆอีกที่เราไม่ได้คาดคิดถึงที่เขาจะต้องแจ้งเป็นเงื่อนไขสำคัญมาให้พี่น้องอสมทราบ อันนี้ก็ต้องรอฟังข่าวจากธนาคารธกสอีกครั้งนะครับว่า เขาจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเมื่อไหร่ ก่อนหน้านี้แจ้งมาแล้ว 8 ข้อตามที่พี่น้องเคยทราบไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เรื่องที่ 1นำมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟัง ก็รอฟังข่าวจากธนาคารธกสอีกครั้งนะครับ ว่ารายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งมาเมื่อไหร่ เราก็ติดตามข่าวนี้อยู่ เมื่อธกสเขาแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมาเมื่อไหร่ ก็จะนำมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังทันที ก็จะได้ทราบว่าเริ่มกู้วันที่เท่าไหร่ ยื่นเอกสารอะไรบ้าง ของผู้ค้ำของผู้กู้นะครับ แล้วก็พอกู้ได้ 100,000 นี่ จะหักหนี้เดือนละเท่าไหร่หักกี่เดือนจึงจะหมดหนี้ก็จะได้ทราบรายละเอียดที่ชัดๆนะครับรอฟังข่าวที่ช่องปอนด์ บ้านยูทูปจะนำข่าวมาเล่าให้ฟังทันทีนะครับสำหรับพี่น้องอสมที่รอฟังประเด็นนี้อยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่ 1 ที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ เรื่องที่2ครับเรื่องฝุ่น PM 2.5 เป็นปัญหา มากตอนนี้นะครับ ก็ได้รับผลกระทบด้านสุขภาพไปหลายพื้นที่หลายจังหวัด ก็จะต้องมีการดูแลสุขภาพตนเอง ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่วันไหนพื้นที่นั้น มีคุณภาพอากาศแย่มากจนส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพก็จะต้องไม่ออกจากบ้านไม่ทำงานกลางแจ้งแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เป็นปัญหามาก ตอนนี้พอเป็นปัญหามาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินก็ได้มีข้อสั่งการเป็นหนังสือแจ้งไปยัง ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขแจ้งหน่วยงานสาธารณสุขทุกหน่วยงานในประเทศไทย มีมาตรการ รับมือกับ ฝุ่น PM 2.5 รายละเอียดไปดูครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สั่งการไปแล้วอะไรบ้างครับ โดยเมื่อวานนี้ครับ วันที่ 21 มกราคม 2568 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามในหนังสือด่วนที่สุด กระทรวงสาธารณสุข ที่สธ 0100.03/286 วันที่ 21 มกราคม 68 เมื่อวานนะครับ เรื่องมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศฝุ่นละออง PM 2.5 ส่งหนังสือถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับรายละเอียด ว่าดังนี้ครับ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 เห็นชอบตามที่นายกรัฐมนตรีเสนอเรื่องการมอบหมายให้ส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับมาตรการป้องกันแก้ไข ปัญหามลพิษทางอากาศฝุ่นละออง PM 2.5 ประกอบกับนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมติดตามการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2518 โดยได้รับฟังแนวทางการดำเนินงานของหน่วยงานว่าได้ดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้างพร้อมมอบหมายที่ประชุมช่วยอัปเดตข้อมูลผ่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบถึงผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินการเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจเนื่องจากฝุ่น PM เป็นปัญหาสำคัญมากส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนนั้น ในการนี้เพื่อให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีและข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีรวมทั้งเพื่อให้การดำเนิน งานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลจึงขอแจ้งมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองดังกล่าวดังนี้ 1. ให้ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข Public Health Emergency Operation Center PSEOC กรณีหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กประจำปี 2568 เตรียมพร้อม และดำเนินการตามคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ 2172/2567 ลงวันที่ 24 ธันวาคม 2567 อย่างเคร่งครัด 2 เร่งประชาสัมพันธ์เชิงรุกและสร้างความรอบรู้ เรื่องมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในวงเล็บฝุ่นละออง PM 2.5 ให้กับประชาชนได้รับทราบโดยเฉพาะการดูแลสุขภาพและการป้องกันตนเองจากฝุ่น PM 2.5 รวมถึงนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการสื่อสารให้เข้าถึงมากยิ่งขึ้น 3 ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศจัดทีมปฏิบัติการทางการแพทย์ลงพื้นที่ดูแลกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงรวมถึงให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.ดูแลประชาชนในพื้นที่ 4 ขยายบริการด้านการแพทย์สาธารณสุขให้ครอบคลุมโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสูงโดยเพิ่มบริการห้อง ปลอดฝุ่นและมุ้งสู้ฝุ่นรวมทั้งจัดตั้งคลินิก PM 2.5 การให้คำปรึกษาออนไลน์ในช่องทางต่างๆ 5 ให้การสนับสนุนเวชภัณฑ์ต่างๆเช่นหน้ากากอนามัยน้ำเกลือกระบอกฉีดยาสำหรับล้างจมูก จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาแจ้งหน่วยงานในสังกัด ในกำกับถือปฏิบัติต่อไปด้วย ลงชื่อนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีหนังสือแจ้งปลัดกระทรวงสาธารณสุขและ ให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุข สั่งการไปยังหน่วยงาน ทุกหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุข มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศฝุ่นละออง PM 2.5 ครับ ฝุ่นละออง PM 2.5 ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มีข้อสั่งการให้ หน่วยงานสาธารณสุขทั่วประเทศดำเนินการมีส่วนร่วมของอสม.ด้วย นะครับตามที่อ่านมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องที่3ครับ ดร.ภานุวัฒน์ ปานเกตอธิบดีกรมสบสนะครับได้โพสต์ Facebook เกี่ยวกับการป้องกันโรคไม่ติดต่อ หรือว่า NCD ทำได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยหลัก 4 อ 2 ส 1 น นะครับ ท่านก็โพสต์รูปภาพ ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ให้พี่น้องได้อ่าน เราก็จะนำมาอธิบายให้พี่น้องอสมฟัง แล้วก็ไปแนะนำประชาชนได้นะครับ หลัก 4 อ 2 ส 1 น ประกอบด้วยครับอที่ 1 อาหารครับ อาหารก็คือ งดอาหารหวานมันเค็มนะครับ แล้วก็กินไม่เกินขาบด้วยนับขาบเป็นกินไม่เกินขาบก็จะไม่เกิดโรคประมาณนี้ครับ ก็อาหารก็จะมีส่วนช่วย ให้สุขภาพดี นะครับโรคติดต่อเรื้อรัง NCD ก็จะไม่เป็น ถ้ากินอาหาร ลดอาหารหวานมันเค็ม และ กินไม่เกินขาบนะครับ ต่อไปก็อที่2ครับออกกำลังกายครับต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ30นาทีนะครับ ให้เหงื่อออก ต่อไปครับอารมณ์ครับ ก็ต้องทำอารมณ์ให้แจ่มใสนะครับ ต่อไปครับอที่ 4 อากาศสะอาด อากาศสะอาดนี่แหละก็เกี่ยวข้องกับ PM 2.5 เหมือนกัน ถ้าที่ไหนมีฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ค่ามาตรฐานเกินอยู่ในระดับที่มีผลต่อสุขภาพ หรืออยู่ในระดับรุนแรงที่ส่งต่อผลต่อสุขภาพตัวนั้นต้องงดการทำงานกลางแจ้งและสวมหน้ากากอนามัยนะครับเขาเรียกว่า 4 อ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ ห่างไกลจากโรค NCD นะครับ ต่อไปครับ2ส 2สก็คือสุรากับสูบบุหรี่สสุรากับสูบบุหรี่ก็คือสที่ 1 ไม่ดื่มสุราสที่ 2 ไม่สูบบุหรี่ก็จะห่างไกลจากโรค NCD นะครับ1นก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ8 ชั่วโมง 6-8 ชั่วโมงในกลุ่ม ผู้ใหญ่นะครับก็ว่ากันไปนะครับ ทั้งหมดคือหลักการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ซึ่งทำได้โดยการทุกคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้หลักการ 4 อ 2 ส 1 น อันนี้ท่านอธิบดีกรมสบสก็โพสต์ทาง Facebook ครับแจ้งพี่น้องอสมให้ไปบอกประชาชนต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ นำมาเล่ามากล่าวให้กับพี่น้องอสมฟังขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ อย่าเพิ่งกิน